ช่วยช่วย เอาไปไว้ในห้องนะ แล้วก็เขาไม่ให้เด็กเข้ามาอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับเดี๋ยว แล้วก็ ขอบคุณ
เพิ่งตั้งครรภ์
โอ้ยังลำบากมาก
ไม่ไม่ใช่เขาเพิ่งคลอดแล้วก็ยัง
ใช่ใช่ยังเดินไม่ได้เลยนะ
ไม่มันมีอีกหลายเรื่องไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้
กำลังอยู่กำลังครับครับครับ
เรื่องอื่นสำคัญด้วยแต่นี้ก็สำคัญ
ครับกำลังโครงข่ายนะเดินหน้าไปวัด
ใช่
ครับครับสวัสดีครับ
โชคดี
บริษัทเนชั่น ได้มายื่นจดหมายให้กับทางคณะกรรมการกสท ทั้งห้าท่านนะครับ แต่วันนี้พอดีได้พบสามท่านก่อนแต่ว่าเดี๋ยวจะยื่นอีกสองท่านคือท่านนาทีกับท่านทวีศักดิ์ ในเนื้อความของจดหมายที่ยื่น ก็เป็นการ ชี้แจงข้อเท็จจริงที่บริษัท Solution Corner หนึ่งเก้าแปดแปด หรือ เอส แอล ซี ที่เข้ามาถือหุ้นอยู่ใน Nation Multimedia ซึ่ง Nation Multimedia เป็นบริษัทแม่ของ ผู้ถืออนุญาตของ Nation ที วี กับช่องนาวนะครับ